โอเค 5 4 3 2 1ปิดประตูแล้วนะอังปะ You know I'm back สวัสดีครับทุกท่านหลังจากหายไปตั้ง 3 เดือนนะครับ ก็กลับมาแล้วนะ หลังจากที่ผมโอ้โหห่างหายจากการทำคลิปมานานแล้วผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกผมไป รับใช้ชาติมานะครับ วันนี้ผมก็สั่งอะไรมาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวมาแกะกันดูว่ามันเป็นอะไรข้างในนะครับ ก็ บอกเลยว่าการหายไปนี้ผมได้รับการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจ และการพูดต่างๆนะครับ ได้ประสบการณ์ อัปเกรดมาค่อนข้างเยอะนะครับ ไปจัดไป นี่ผมสั่งมา เมื่อ2วันก่อนครับ ก็2-3วันก่อนเนี่ยแหละ ก็สั่งในแอป Shopee เลย เจอแล้วถูกใจเลยสั่งมา ผมก็ไม่รู้ว่าข้างในมันจะ ออกมาอย่างที่ดีอย่างที่ผมคาดหวังไว้ไหมก็เราไปดูกันเลย อมริเซจันเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องปิดบังไอ้นี่ซะละ เดี๋ยวผม มาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า นะครับก็ของเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะตะกี้นี้ มันก็ สั่งมาในราคา500นิดๆแหละ นี่ก็คือคลิป unboxing แล้วกันนะ ผมก็เพิ่งเคยทำนะครับ เฮ้ยเอาอันนี้ทิ้ง เกะกะว่ะ อันนี้แถมอะไรมา เอ้า ไม่ผมได้ อ๋อ อันนี้คือหนัง แจ๋วเลย ผมคิดว่าเป็นโมเดลที่ผมสั่งมาซะละ และนี่ก็คือ DVD นะครับที่ผมได้มานะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละเรื่องเลยกันดีกว่านะครับ ค่อนข้างจะประทับใจนะครับ แกะไงวะ เอ้ย ผมไม่เคย unboxing นะครับ เดี๋ยว ฉีกแม่งเลยดีไหม เรื่องแรกนะครับ The Patrick นะครับ ของ Christopher Nolan นะครับ ก็ เป็นหนังที่โคตรชอบบอกตรง มันนี้เป็นหนังที่ผมดูบ่อยชิบหายอะแล้ว ช่วงนั้นจะชอบคริสโตเฟอร์โนแลนเป็นพิเศษนะครับ ก็ จัดมาเลย จัดมาดินะ เท่าไหร่วะ อันนี้ประมาณเกือบ200 189เนี่ยแหละ แต่มันหนังดีจริง ผมไม่ซื้อมาหรอก ดูหลายรอบด้วยแหละ เสียงไทย 5.1 อันนี้เสียงไทยผมก็ซื้อแล้ว นี่ หนังนี้ผมโหชอบอะ About Time นะครับ ถ้าใครเคยดูเป็นหนังที่ feel good ดีมากๆอะเรื่องเนี้ย เป็นหนังรักนะครับ แล้วอีกอย่าง มีนางเอกคนโปรดผมเล่นด้วยไง มาโก้ล็อบบี้อ่ะแต่ว่าไม่ใช่นางเอกคนที่อยู่ในปกเนี่ยนะ เป็นแค่นางเป็นตัวรองของหนังเรื่องนี้แต่ผมชอบมาก แล้วราคามันเท่าไหร่วะ79มั้ง โคตรดีอ่ะ ซื้อมาเลยนะครับ ของร้าน Lido DVD นะครับก็ไปอุดหนุนก็ได้นะ มีหนังหลายเรื่อง ลองดูกัน แนะนำแนะนำ ผมจะหาวิธี เพลงนี้ก็จบละ เอาไปพ้น นะครับ แล้วก็มีGoodbye Christopher Robin อันนี้ เท่าไหร่วะเนี่ย ผมลืมราคามันแล้ว199มั้ง199ซื้อเพราะเนี่ยนางเอกคนโปรดผมนี่แหละ มีหนังของนางเป็น10กว่าเรื่องแล้วนะเนี่ย โคตรชอบเลย มีเสียงไทยด้วย โอ้โหเซอร์ไพรส์เลย มันต้องอย่างนี้สิ มีเสียงไทยด้วย มันต้องงี้ นะครับ ช่วงที่ผ่านมาผมไม่ได้ซื้อหนังเลย อยู่ในค่ายระวังอยู่ในค่ายผมไม่ได้ซื้อหนังเลยนะอันนี้ผมออกมาแล้วมันอัดอั้นเนี่ยซื้อแม่งเลย แล้ว ซื้อหลายเรื่องด้วยไง มีหลายเรื่องที่ผมเหมามาด้วย อันนี้ก็ Goodbye Christopher Robin นะครับ ไม่เคยดูมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดู แต่อันนี้ดิ อันนี้สิ่งที่ผมรักมากๆนะครับ Apocalypse Now นะ เป็นหนังที่ โอ้โห ชีวิตนี้แม่งต้องดูอะ เสียงไทย 5.1 ด้วย ต้องมีสีวา ราคาเพียง 79 บาทนะครับ อันนี้ เห็นเลยซื้อมาเลยนะครับ โคตรชอบ ต้องอย่างนี้สิ feel แบบ ถ้าใครนึกไม่ออกมันประมาณเหมือนหนังเรื่อง Kong Skull Island ที่ไม่มีคองอ่ะ ใช่ เนี่ยแหละ คือ Apocalypse Now ตอนอยู่ในค่ายผมเลยอยากดูเรื่องนี้จริงๆเลย ได้แผ่นมันสักทีนะ แห่แล้วก็ได้นี่นะครับ อันนี้เป็นราคา 99 บาทนะครับ เอ้ย Predator ไตรภาคนะ ผมก็ได้ภาคไอ้ 2018 ไปแล้วผมก็อยากได้กล่องนี้มานานแล้วได้สักที แพ็กเกจมันก็ทำดูสวยดีนะเนี่ย ราคามันก็ลดด้วย โอเคอะเสียงไทยอย่างเดียวนะครับ เสียงไทยหมดเลยนะ ก็มันก็ได้อยู่นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร เป็น Predator 3ภาคอะไตรภาคเลย ภาคไทยหมดเลย มันก็ดีอะ แพ็กเกจดูแน่นดี แล้วก็หนังที่ อันนี้หนังราคาเรื่องนี้มัน 79 บาทแล้วนึกไงอะ เป็นหนังของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ Insomnia เป็นหนังที่ผมยังไม่เคยดูเรื่องเดียวของโนแลนเลยนะ เรื่องอื่นดูหมดแล้วไง เรื่องนี้มันจะประมาณแบบว่า สืบสวนอะไรอย่างงี้มั้ง เนี่ยโบยไปเลยว่า ผู้เอ้ยคริสโตเฟอร์โนแลน Director of Batman Begins The Dark Knight แล้วก็ Inception นะครับ เนี่ยโบยไปอย่างงี้เลย เสียงไทยไหมเนี่ยเสียงอะไรวะเดี๋ยว เสียงไทยด้วยโอ้โหต้องอย่างนี้หนังโนแลนมันต้องอย่างนี้สิ ต้องมีเสียงไทยผมดูเสียงไทยง่าย ดูซับผมว่าไม่ซีเรียสนะแต่เสียงไทยเอาเสียงไทยอ่ะ ก็อยากได้มันเต็มๆอ่ะนะ ซื้อมาแล้วนะ นี้ก็จะมีอัลปาชิโน่เล่นครับกับ โรบินวิลเลียมนะครับ ก็ ดูคร่าวๆมันเหมือนเป็นหนังรีเมคอะที่โนแลนเอามาทำเป็นแบบฉบับฮอลลีวูด เดี๋ยวต้องดูซะละแล้วก็เป็นหนังที่โคตร rare เลยเรื่องเนี้ย ก็ได้มาหลายเรื่องนะครับ <laughs> 700 กว่าบาทอันนี้ผมสั่งอะไรอีกวะเดี๋ยวเอามาเซอร์ไพรส์ในคลิปหน้าแล้วกันทำไมแสงมันน้อยแต่ว่าตอนนี้คลิปนี้ ผมว่าจะไม่น่าจะตัดต่อนะคลิปนี้ น่าจะอัพลงเลยหรือเปล่า เดี๋ยวรอดู ดูแพ็กเกจต่างๆแล้วโอเคอะ เหี้ยสั่งหนังโคตรเยอะบอกตรง นี่หนังโนแลนเกือบครบแล้วนะหนังโนแลนผมอะ โอเคครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการ unboxing แบบรวดเร็วนะครับแถม <laughs> แล้วก็แถมสมุดนี่มาด้วยนะสมุด Ant-Man ผมก็ได้มาเยอะแล้วอะไอเนี่ย พี่ร้านหนังเขาให้มาเหมือนกัน ตอนช่วงที่ก่อนจะไป ทหารนะ อันนี้ไม่มีอะไรมากอันนี้ผมแนะนำในเรื่องเนี่ยลองไปดูนะครับมันสนุกดี โอเคเดี๋ยวผมมาเจาะรายละเอียดอีกทีอันนี้เป็นคลิป unboxing ครับเป็นเจาะถ้าจะเจาะรายละเอียดผมจะ ทำแบบว่าเป็นหมวดหมู่เลยอันนี้ก็หนังโนแลนอะไรเงี้ย โอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับก็ มีอะไรก็ติชมมันมานะครับคิดถึงยังไงคิดถึงไหมเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็ ว่ากันมาได้นะครับผมก็จะพยายามกลับมานะเพราะว่าผมก็ช่วงนี้ก็หยุด ไม่ยาวหรอกแต่ว่ามันก็หยุดเขาปล่อยให้หยุดกลับบ้านนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปอย่างนี้นะครับก็รอดูข้างหน้าว่าผมจะทำอะไรนะ สิ่งที่ผมอยากทำก็จะพยายามพัฒนาช่องนะครับให้มันดีขึ้นนะครับ ดีกว่าที่เราเป็นอยู่นะครับ ผมพยายามจะทำนะ ผมพยายามจะทำแหละเดี๋ยวรอซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาก่อน พวกกล้องอะไรเงี้ยผมคิดอยู่ตอนอยู่ในค่ายผมมีเวลาว่างเยอะ เดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อนนะพวกกล้อง พวกอะไรวะ กล้องโซนี่กล้องอะไรเงี้ยอุปกรณ์ทำพวก YouTube นะครับ ซื้อเยอะเลยแหละ โอเคคลิปนี้บ่นยาวแล้วขอไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ